สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จัดหนัก สส.เพื่อไทยถอนหงอกประยุทธ์ เปิดใจรับฟังโทนี่ พัฒนาสมอง เพื่อไทยซัดประยุทธ์ บริหารวัคซีนผิดพลาด ทำไทยเสียหายมหาศาล แนะเปิดใจฟังโทนี่ clubhouse พัฒนาสมอง และกรอบคิด จะได้ทางออกแก้วิกฤตโควิดนายกฤษฎา ตันเทอดทิตย์ สส.หนองคาย และคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทย กล่าวว่า ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้า ประเมินเศรษฐกิจไทย ภายหลังเกิดการระบาดระลอกที่ 3 อยู่ที่ 1.6% ในขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทย ปรับลดการเจริญเติบโตเหลือ 1.8% และศูนย์วิจัยกรุงไทยคอมพาสของธนาคารกรุงไทย ปรับลดเหลือ 1.5% ซึ่งตรงกับที่คณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้บอกไว้แล้วว่าเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ต่ำและจะไม่ถึง 2% หากรัฐบาลยังไม่สามารถควบคุมการระบาดได้ เศรษฐกิจไทยจะยิ่งทรุดต่ำกว่านี้ ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจงอย่างสับสน พูดผิดพูดถูกจนหมดความน่าเชื่อถือ และได้ออกมาแก้ตัวใหม่ ยอมรับเองว่าที่สั่งวัคซีนเข้ามาน้อย เพราะเห็นว่าการระบาดไม่รุนแรงในช่วงแรก ยิ่งแสดงให้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ขาดวิสัยทัศน์อย่างรุนแรง ไม่เข้าใจเลยว่าวัคซีนเป็นความจำเป็นในการเปิดประเทศ เพื่อเปิดรับการท่องเที่ยว และเปิดรับธุรกิจและการแถลงข่าวล่าสุดก็ไม่ได้มีสาระอะไรที่จะทำให้ประชาชนมั่นใจเพิ่มขึ้นได้เลย นายกฤษฎากล่าวว่าความเสียหายจากการระบาดรอบ 3 มีการประเมินว่าจะถึง 450,000 ล้านบาทเลย และความล่าช้าในการฉีดวัคซีนจะทำให้ประเทศเสียหายถึงเดือนละ 250,000 ล้านบาทความเสียหายทางเศรษฐกิจจากความผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์ทำให้ประเทศเสียหายอย่างมหาศาลเกินกว่าที่จะประเมินได้แล้ว ซึ่งหากพลเอกประยุทธ์จะเปิดใจรับฟังข้อเสนอแนะของพรรคเพื่อไทยและกลุ่มแคร์ที่กระตุ้นเตือนเรื่องวัคซีนมาโดยตลอด ป่านนี้คงไม่เสียหายขนาดนี้ที่ประเทศไทยจะต้องรีบวิ่งหาวัคซีนแบบไฟลนก้น แสดงให้เห็นถึงความอ่อนด้อยทางความคิด การขาด connection ที่ดีกับภาคธุรกิจและบริษัทวัคซีน ถ้าหากไม่มีผู้เสนอตัวจะติดต่อนายวลาดิเมียร์ปูติน ประธานาธิบดีประเทศรัสเซีย หรือเสนอให้อภิมหาเศรษฐีไทยช่วยติดต่อจัดซื้อวัคซีน ป่านนี้พลเอกประยุทธ์ก็ยังคิดเองไม่ได้ ความผิดพลาดในการจัดหาและบริหารจัดการเรื่องวัคซีนทำให้ประเทศไทยขาดความน่าเชื่อถือทั้งในประเทศและต่างประเทศ การที่พลเอกประยุทธ์ไม่กล้าเดินทางไปประชุมอาเซียนที่กรุงจาการ์ตาเองแต่ส่งนายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปแทนชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะเกรงว่าประชาคมโลกจะเห็นพลเอกประยุทธ์ไม่ต่างจากนายพลมินอองไลน์เผด็จการทหารของประเทศเมียนมาที่ปฏิวัติและฆ่าประชาชนชาวเมียนมาเป็นจำนวนมากในภาวะที่ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาถึงขั้นวิกฤตพลเอกประยุทธ์จะต้องเปิดใจรับฟังคำแนะนำและข้อคิดเห็นมากๆจากหลายฝ่ายปัจจุบันประชาชนจำนวนมากชื่นชมแนวคิดและข้อเสนอแนะของคุณโทนี่ woodsome ใน clubhouse กันอย่างมากพลเอกประยุทธ์จึงควรรับฟังและนำไปปฏิบัติด้วยที่ผ่านมายังไม่มีคำแนะนำไหนเลยของคุณโทนี่ที่ผิดพลเอกประยุทธ์จะได้พัฒนากรอบคิดความรู้ความสามารถให้ดีขึ้นบ้างแม้จะยากที่จะเท่าเทียมแต่อย่างน้อยก็จะได้ไม่ทิ้งห่างกันจนเกินไปเหมือนในปัจจุบัน นายกฤษฎากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ